กับบริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับ เรามาจัดบวงสรวงนะครับ เปิดกล้อง ภาพยนตร์นาคีทวิภพนะครับ ซึ่งเราภาคภูมิใจมากที่เราจะทำเปิดกล้องในวันที่ 24-26 พฤษภาคม วันนี้เราก็อยู่กับนางเอกสาวสวยครับ ขออนุญาตทราบความรู้สึกของนางเอกสาวสวยในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่วันมณีพรสวรรค์ค่ะ ก็เป็นนักแสดงนำหญิงของภาพยนตร์นาคีทวิภพนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ ของเราที่ได้มากราบไหว้บูชาปู่ ได้มาเคารพปู่เพื่อขอพร เพื่อให้ภาพยนตร์ของเรา มีชื่อเสียงเนาะ
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่รู้จัก เพราะว่าเราเทิดทูนปู่มากๆ หนูเป็นคนหนึ่งที่เทิดทูนปู่มากๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ภาพยนตร์นาคีทวิภพค่ะ
ครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ผู้นำเกี่ยวกับเรื่องของ production ครับ
ผมฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับนาคีทวิภพนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการบวงสรวงกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่นั้นเป็นการบวงสรวงเพื่อเป็นการบวงสรวงใหญ่แล้วกันแต่ครั้งนี้ครับเราจะเป็นการบวงสรวงที่
เปิดชื่อ
เหมือนว่าเราจะเริ่มถ่ายทำแล้วในคิวแรกเหมือนเป็นการบวงสรวงเปิดกล้องนะครับ ในวันที่ 24 อย่างที่พี่ซันบอก เราได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของบทบาทต่างๆ ขึ้นมาบ้าง เพื่อให้มันทันสมัยบ้างในมุมมองต่างๆอย่างเงี้ยแต่เรายังคงยึดเหมือนเดิมในการทำเพื่อที่จะถวายหรือว่าเทิดทูนนะครับ เกี่ยวกับพญานาคหรือให้คนในสังคมเนี่ยได้มอง องค์พญานาคเนี่ยในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะยังไม่เคยมีใครนำเสนอ ไม่ได้เป็นมุมมองที่แบบปรำปราอะไรเงี้ยแต่เป็นมุมมองที่สามารถอ้างอิงได้ มีตัวตนจริงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึงงานของ production เนี่ยผมก็พยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ให้เป็นงานที่มีความดูอินเตอร์มากขึ้นนะครับ ที่สามารถจับต้องได้ในทุกๆวัยดีกว่านะครับ ในทุกวัยในทุกคนในทุกชนชาติ สามารถจับต้องงานของเรา
เพิ่ม target group กัน
ได้เพิ่ม target group ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของในส่วนของ production ของผม
ครับต่อไปคุณอีทต่อครับ
สวัสดีค่ะ อีทรัชดาพรเกตเทศค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็มาเป็น ผู้จัดภาพยนตร์ร่วมกับดรซันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ อีทมีความตั้งใจมากที่จะทำเรื่องนี้เพื่อเทิดทูนพ่อปู่แล้วก็ถวายพ่อปู่ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่อีทเข้ามาวงการบันเทิงนะคะ แล้วอีทได้รับ แรงบันดาลใจจากไม่ว่าจะผู้กำกับหรือนางเอก แล้วก็เพื่อนๆในวงการนะคะ ที่เขานับถือสายพญานาคสายพ่อปู่นะคะ เขาทำและประสบความสำเร็จแล้วอีท ได้ลองเข้ามาอยู่ในตรงนี้ แล้วทำทุกอย่างตามที่เพื่อนแนะนำชีวิตอีทดีขึ้น แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังขึ้น แล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมา เลยยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้อีทตั้งใจมากค่ะ ตั้งใจที่ว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะถวายพ่อปู่เหมือนความตั้งใจของทีมงานทุกคนค่ะ
ครับต่อไปก็
แล้วก็เรามี พระเอกเด็กนะคะ เป็นตอนเด็กนะคะ เดี๋ยวน้องแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับเจงนะครับ เด็กชายณฐากรนิยมกูลครับ วันนี้ผมก็มารับบทบาทเป็นพระเอกตอนเด็กนะครับ ขอบคุณครับ
และต่อไปเป็นท่านอาจารย์ประกายนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์ประกายเป็นคน เรียกว่าดลบันดาลให้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็ทุกอย่างในวันนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เรากำลังจะเปิดกล้อง24 26ระย้ำอีกทีอีกหนึ่งครั้งนะครับพบกับดรประกายณสงขลาครับ
ครับสวัสดีครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเรา มีความเชื่อมีความศรัทธาอยู่แล้วเราก็ทำในเป็นขนบธรรมเนียมประเพณียึดถือประเพณีเป็นที่ตั้งนะครับแล้วการที่ทุกคนเนี่ยเคารพใน องค์พญานาคราชนะครับพ่อปู่และแม่ย่าวันนี้ครับภาพยนตร์เรื่องนาคีทวิภพจึงเกิดขึ้นพร้อมกับวัฒนธรรมประเพณีที่ยึดถือไว้ว่าทุกคนเนี่ยเวลาเราอยู่ในสายศาสนาพุทธเราก็จะเห็นว่าทุกที่มีพญานาคนะครับเป็นผู้ดูแลพระศาสนาเป็นผู้ดูแลพระศาสดาเป็นผู้ดูแลพระธรรมคำสอนครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้พบกับภาพยนตร์นาคีทวิภพในบทบาทต่างๆและจะได้ลึกล่วงรู้ลึกถึงเรื่องประเพณีด้วยครับสวัสดีครับ
ทราบว่าอาจารย์ประกายเมื่อกี้นี้ให้ไอเดียกับผมเรื่องของการทำของขลัง
ครับ ครับ
รุ่นนาคีทวิภพด้วย
โดย